สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นแฮงใจช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามซอยเบิงซอยแชร์เป็นแฮงใจอีหลีนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆอีหลีตามอีหลาอุ๋งอิ๋ง ตามพ่อโจ ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จริงๆสาวน้ำยืนมาเฮ็ดคลิปนั่งเว้าแบบนี้ มาเฮ็ดคลิปเป็นแบบเว้าข่าวก็ง่ายอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวน้ำยืนก็ยังมักบรรยากาศด้านหน้าเวที มักบรรยากาศที่ว่าได้มีโอกาสไปคุยกับพี่น้องไปทักทายไปเบิงอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเบิงพ่อโจไปเบิงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดง แม้ว่าการเดินทางในแต่ละหม่องแต่ละพื้นที่แน่นอนล่ะพี่น้องคะต้นทุนสูงในการเดินทางไปถ่ายทำคลิป เป็นหยังเจ้าคือบ่เฮ็ดเอาง่ายๆ เป็นหยังเจ้าคือบ่นั่งเว้าอยู่บ้าน คือคลิปนี้จังซี่เนี่ย เป็นหยังเจ้าคือบ่นั่งเว้าเอาแบบนี้ หลายคนถามสาวน้ำยืนหลายคนเสนอแนะว่าสาวน้ำยืนเจ้าสิไหวอยู่ติค่าน้ำมันรถบ่กินเจ้าตายติว่าซั่นในการที่เจ้าตามไปทุกหม่องทุกบ่อน บางเทื่อสาวน้ำยืนก็ยังออกมาเว้าว่า มันบ่คุ้มดอกค่ะพี่น้องลางเดือนน่ะลางเดือนก็ได้ลางเดือนก็ต้องบอกว่าเฮาควักกระเป๋าจั่งซี้นะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าน้ำมัน ค่ากิน ค่าที่พัก คนเฮาเมื่อยมากก็ต้องพักนะคะพี่น้อง ก็ต้องพักค่าใช้จ่ายในแต่ละพื้นที่แต่ละหม้องบ่คือกันนะคะ ห้องพักหม้องถูกแหน่หม้องแพงแหน่ ถ้าโซนกรุงเทพจั่งซี้มันก็หลักพันนะคะพี่น้อง แต่ถ้าโซนบ้านเฮาก็อาจจะมีห้าร้อยหกร้อยแม่นบ่คะก็แล้วแต่พื้นที่แล้วก็ค่าน้ำมันรถค่าเดินทางค่ากินต่างๆก็มีค่าใช้จ่าย เป็นหยังสาวน้ำยืนคือเกริ่นหัวคลิปนี้ขึ้นมาแบบนี้ พี่น้องเอ้ยสาวน้ำยืนว่าแล้ว จริงๆสาวน้ำยืนฮู้เรื่องนี้แล้วก็เห็นเรื่องนี้ของสาวน้ำยืนเองในส่วนของการถ่ายคลิปเนี่ยก็มีผู้ทักมาบอกก็เคยเว้าไปในไลฟ์สดได้หลายเทื่อนะคะจะเว้าเรื่องหยังสาวน้ำยืนว่าซั่นนี่ค่ะพี่น้องสาวน้ำยืนมาเห็นเสี่ยนนท์เพิ่นโพสต์ใน Facebook ของเพิ่นแล้วเพิ่นก็แชร์ลิงก์บอกพี่น้องเฮาเพิ่นว่ากว่าผมจะถ่ายได้แต่ละคลิป แต่เจ้านั่งอยู่บ้านซื่อๆแล้วก็ดูดคลิปไปลงช่องตัวเอง แบบนี้มันถูกต้องอยู่ติ หากินง่ายโพด ลาวว่า ฝากพี่น้องไปกดรายงานซอยผมแหน่เด้อครับว่าซั่นแหน่ครับว่าซั่นนี่นะคะ ก็คือช่องเพิ่นเปิดเพจ แล้วเพิ่นก็ดูดเอาคลิปเสี่ยนนท์ไปลง พี่น้องสาวน้ำยืนไปไล่เบิ่งมีแต่คลิปเสี่ยนนท์อ้อยต้อยเลยคือว่าคือเรามันก็เป็นตาโมโหอยู่พี่น้อง คือจริงๆเสี่ยนนท์เนี่ยลาวเป็นคนถ้าบ่ถ้าบ่หนักอีหลีเลาสิบ่เว้าจั่งซี้เดะ เพราะว่าเท่าที่สาวน้ำยืนได้รู้จักได้รู้จักเสี่ยนนท์มานี่ เสี่ยนนท์เป็นคนดีแรงพี่น้อง เสี่ยนนท์เป็นคนดีแรงเป็นน้องที่นิสัยแบบสุดยอดอีหลี เห็นเอื้อยเห็นอ้ายนี่ยกมือไหว้ทักทายตลอด เป็นคนที่อัธยาศัยไมตรีดีแรงแล้วก็เรื่องคลิปเนี่ยเคยคุยกัน เพิ่นเคยแบบว่าสาวน้ำยืนบอกว่าถ้าเกิดเฮาจะเอามาเว้าข่าวอาจจะขอมาอาจจะตัดมาจักเพลงจักหยังเนี่ยเพิ่นให้เด้พี่น้อง ก็คือเพิ่นอนุญาตว่าเออเอาไปเฮ็ดข่าวเฮ็ดหยังไป รีแอคชั่นแบบเฮ็ดข่าวบ่เป็นหยังเอื้อยว่าซั่นเอาไปได้เลยครับ เพิ่นให้ปานนั้นเด้ค่ะพี่น้องคะแต่คนบ่เอาไปแค่นั้นพี่น้อง เหมือนกับให้คืบเอาศอกน่ะนะพี่น้อง คือถ้าแม่นเฮาเอามาซ้ำนิดๆหน่อยๆแม่นบ่จักอ่าห้าสิบวิจักนาทีหนึ่งจักสองนาทีอิหยังแบบว่าเอามาเฮ็ดเป็นข่าวให้มันครบแปดนาทีจั่งซี้เพิ่นบ่ว่าเด้พี่น้อง แต่นี่เล่นแบบดูดมาคลิปแปดนาทีก็เอามาแปดนาทีคลิปแล้วสิบหกนาทีก็เอามาสิบหกนาทียี่สิบนาทีก็เอามายี่สิบนาทีคือเอาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เครดิตไม่ให้กัน เสมือนหนึ่งว่าเพจนี้เป็นเพจเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจเนี่ย แต่ว่าเป็นเพจอื่นชื่ออื่นพี่น้องค่ะป๊าดแม่อันบ่ได้มีเพจเดียวเด้อค่ะแบบนี้พี่น้องแล้วก่อนหน้านี้สาวน้ำยืนก็โดนแล้วทุกมื้อนี้ก็ยังโดนอยู่ก็คือเพิ่นดูดเอาคลิปสาวน้ำยืนไปแล้วไปเปิดเพจก็มี เอฟ ซี เฮานี่ล่ะแคปมาบอกสาวน้ำยืนเอ้าก็นึกว่าสาวน้ำยืนเปิดอีกเพจหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เพจเดียวนี่ก็ยังสิบ่รอดอยู่คือว่าจั่งซั้น <laughs> แต่เพจเดียวนี่ก็ยังเบิ่งบ่ทั่วบ่ถึงตอบแชทพี่น้องบ่เบิดอยู่เพราะฉะนั้นบ่ได้ไปเปิดเพจอีกพี่น้องถ้าเปิดถ้าเปิดก็ต้องบอกแม่นบ่พี่น้องว่าเออสาวน้ำยืนจะเฮ็ดเพจแบบนี้เด้อเป็นเพจเล่าข่าวอีกอันนึงเด้อเป็นอีหยังแม่นบ่อ่ะดีอยู่เด้นี่พี่น้องเป็นเคงานแสดงแต่ว่าตอนนี้ก็คือดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนทั้ง YouTube และ Facebook Fanpage ชื่อเดียวกันพี่น้องอ่านอ่านชื่อช่องนำแน่เด้อเวลาไปเบิ่งคลิปกะบ่ต้องไปสนับสนุนบ่ต้องไปเบิ่งพี่น้องค่ะอย่าให้เขาได้เงินแล้วก็กดรายงานไปว่าเป็นเพจปลอมนะคะคือเสี่ยนนท์เราบอกนี่เนาะเหลือใจอีหลีเด้อันขนาดเสี่ยนนท์นะคะพี่น้องเนี่ยขนาดเสี่ยนนท์คือเพิ่นต้องไปกับในส่วนของ เครื่องเสียงไฟอิหยังของเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่ คือเพิ่นต้องไปกับบอสโจอยู่แล้ว เพิ่นถ่ายคลิปนะคะ เพิ่นยังทนบ่ไหว แล้วถ้าตกอยู่ในสถานการณ์ของสาวน้ำยืนนี่พี่น้อง คือเฮาเป็นคนนอก แล้วเฮาได้ ได้ตามเพิ่นไป แค่เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายคลิปนี่ก็ขอบคุณเพิ่นแล้วพี่น้อง เป็นหยังก็จะต้องไปดูดเอาคลิปของคนนั้นคนนี้จั่งซี้ พี่น้องคะ เพิ่นอนุญาตให้ถ่าย เจ้าก็ไปถ่ายติล่ะ ถ้าอยากได้คลิปคือกันก็ไปถ่ายพี่น้องคะ อย่าบอกเด้อว่าค่าใช้จ่ายมันสูง และเจ้าบ่เห็นใจคนที่ไปบ่ แต่ละงานเบิดหลายพันอยู่เด้พี่น้องคะ แต่ละงานเบิดหลายอยู่เด้ บ่แม่นเบิดน้อยๆเด้ การเดินทางไปเนี่ย สาวน้ำยืนไปกรุงเทพรอบ รอบ อ่า สิบมื้อเบิ่งหั้น สิบกว่ามื้อน่ะ ก็ สามพัน ขึ้นอยู่ เอ้ย สามหมื่น ขึ้นอยู่เด้พี่น้อง ประมาณ สามหมื่น อยู่เด้ ในค่าใช้จ่ายต่างๆนี่นะคะ คือตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ได้ว่า สามหมื่น เนี่ย เพราะฉะนั้นต้นทุนสูงค่ะพี่น้อง ก็อย่าเฮ็ดบาปกันเถาะเนาะ ก็คือไปถ่ายเอาเองพี่น้องเพิ่นก็อนุญาตให้ถ่ายอยู่ แล้วก็ผู้ใดเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้ ลบซะเด้อ หรือว่าเซาซะเด้อ แล้วก็ผู้ใดเห็นก็กดรายงานไปพี่น้องค่ะ แล้วก็อย่าไปสนับสนุนด้วยการดูคลิปของเขา มาเบิ่งคลิปปุ๊บหนีผู้ตามไปถ่าย อดตาหลับ อดหลับ อดนอนนะคะ เสี่ยงอันตราย เห็นบ่มื้อวานนี่ สิขี่รถลง อัน ลงเขื่อนลงหนองน้ำไป ว่าแม่นบอสโจ <laughs> บอสโจไปหาปลาเสยเลย เห็นบ่ หลงทางหลงหยังไปจั่งซั้นพี่น้องค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย กว่าจะได้คลิปมา โอ้ย ให้เว้านำแน่พี่น้อง เห็นแล้วก็แบบเห็นเสี่ยนนท์ว่า โอ้ ระดับเสี่ยนนท์ออกมาเว้าแบบนี้บ่ธรรมดาแล้วเด้อ เพราะว่าคนคือเสี่ยนนท์นี่เลาเป็นคนดีแรง เลาเป็นส่ำหนึ่งเลาสิบ่เว้าอิหยังแบบอันนี้เลยเดะ แสดงว่าเหลืออดเหลือทนอีหลี แล้วก็พฤติกรรมแบบนี้มันมีอีหลีพี่น้อง คนอิหยังก็คือโพดแท้ล่ะเนาะ ไปถ่ายเอาเองถ้าอยากถ่ายแบบเฮานี่แม่นบ่ เพิ่นให้ถ่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าบ่มีเวลาถ่าย แนะนำให้เว้าข่าวเอา ถ้าบ่เว้าข่าว แนะนำให้พี่น้องย้อนกลับเบิ่งเจ้าของ คุณมีอะไรดี คุณทำอาชีพอะไร คุณเฮ็ดอิหยังได้เลิศ คุณเฮ็ดอิหยังได้ที่มันเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลของคุณ คุณเอาสิ่งนั้นของคุณออกมาให้คนเบิ่ง คุณถ่ายชีวิตคุณ คุณถ่ายกิจวัตรประจำวันของคุณ คือสิมีไผเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งก่อนติล่ะพี่น้อง ความสามารถของแต่ละคนมันบ่คือกันค่ะ คุณอาจจะมีความสามารถเป็นช่างปูน เป็น อ่า ช่างผ้าม่าน เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่นะคะ คุณถ่ายงานของคุณ คุณถ่ายอาชีพของคุณ มันจะมีคนเบิ่งอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าแม่น ถ้าแม่นบ่มีเวลาไปถ่ายคลิปคือเฮา หรือว่าฮู้อยู่แม่นบ่ มันต้นทุนสูง สาวน้ำยืนไปเนี่ย ให้มือกล้องไปเนี่ย บ่ได้เบิดน้อยๆเด้ค่ะพี่น้อง คือมื้อหนึ่งนี่จั่งใดหลักพันนี่บ่อยู่น่ะนะพี่น้อง คือพันสองพันเนี่ยเป็นเรื่องปกติในค่าใช้จ่ายในแต่ละมื้อพี่น้อง บางมื้อหลายกว่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นใจกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอร้อง อ่า เอฟ ซี เฮาค่ะ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคะ ถ้าฮักแพงพี่น้องเบิ่งช่องที่เป็นช่องถ่ายทำด้วยตัวเองจริงๆ อย่าเบิ่งช่องที่ดูดคลิป ผู้ใดคือกันนะคะ ลางคนนี่สาวน้ำยืนเห็นดูดคลิป อ่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งไลฟ์สดแน่ ดูดคลิป อ่า พ่อโจไลฟ์สดแน่ ดูดคลิปวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดูดคลิปพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง เศร้าซะเถอะค่ะ ง่ายโพด กินง่ายโพดนะคะ ต่อให้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ สาวน้ำยืนเฮ็ดบ่ได้ เว้าจั่งซี้ซะ ขนาดเสี่ยนนท์บอกว่าเอาเลยเอื้อยบ่เป็นหยัง ขนาดหลุดจากปากเพิ่นแบบนี้ก็ยังบ่กล้า เคยขอมาก็คือไปบอกเพิ่น อ่า เอื้อยเอาเพลงไปเพลงหนึ่งเด้อ มื้อวานนี้เอาไป อ่า รีวิว เอาไปเว้าข่าวจั่งซี้ โอ๊ย บ่เป็นหยังเอื้อย เพิ่นก็เว้าแบบนี้ คือขนาดเรายังเกรงใจเพิ่นปานนั้น แล้วพวกเจ้าเป็นไผเนาะ ไปโหลดเอาของเพิ่น ไปโหลดเอาของสาวน้ำยืนจั่งซี้ ไปโหลดเอาของช่องอื่นๆแบบบ่แม่นต้นฉบับนั่น ขอประณามนะคะ เจ้าได้เงินไปเจ้าบ่มีความสุขดอก เจ้าสิสุขชั่วคราวเด้อ ถ้าเจ้าทำมาหากินแบบนี้ สุขชั่วคราวสุขไม่นาน แล้วเจ้าจะเจออีหยังหลายกว่านั้นนะคะ ถ้าคิดได้เซาสา แล้วก็ทำมาหากินอย่างถูกต้องเนาะ เห็นใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ฝากพี่น้องนะคะ ซอยเบิ่งคลิปวิดีโอ ซอยแชร์คลิปวิดีโอที่เป็นต้นฉบับแท้ๆ จากช่องสาวน้ำยืนนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ